สวัสดีนะคะ วันนี้ทีมงานอู่อนันต์การช่าง ได้มีโอกาสนะคะมาถ่ายทำคลิปวิดีโอนะคะรถอีแตน รถเกษตรไทยแลนด์ผลิตโดยฝีมือคนไทยนะคะใช้งานเกินคุ้มลดต้นทุนในการขนส่ง วันนี้เรามีรถอีแตนนะคะเป็นรถรุ่นจัมโบ้แลมโบ้นะคะวันนี้ ได้มาจอดโชว์ คู่กันนะคะโชว์ความแข็งแกร่งอีกแล้วนะคะเพราะว่า เราได้มาถ่ายทำเก็บคลิปวิดีโอนี้ไว้นะคะเพราะว่าเราจะทำการส่งมอบรถ ให้กับทางลูกค้าภายในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะก็ นะคะตัวจัมโบ้แลมโบ้ของเรานะคะก็คือรุ่นนี้ ก็คันนี้ก็จะเป็นกระบะมิเนียมนะคะ คันนี้จะไป บุรีรัมย์นะคะ ก็คือโลโก้ลูกค้า ให้ออกแบบนะคะเป็นทีมสโมสรฟุตบอลนะคะของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ นี่ทีมงานเราก็จัดให้นะคะตามคำขอเลยสเปคของเขาก็คือ ตัวนี้จะเป็นกระทะชุบเลสนะคะ เป็นกระทะชุบเลสนะคะ ส่วนในกระทะของเรานะคะก็คือตัวนี้เราจะชุบโครเมียมนะคะตัวนี้จะชุบอยู่หลายรอบนะคะจนกระทะขึ้นรูปขึ้นเงานะคะ รับประกันความเงา นะคะเราชุบทั้งวงนะคะไม่ได้ชุบแค่ในส่วนของที่ ด้านโชว์นะคะ จัดให้ชมเลยนะคะเต็มๆเลยคือวันนี้เราได้มาถ่ายทำที่ สถานที่เดิมนะคะก็คือ บึงละหารนะคะ ที่ศาลเจ้าพ่อหาดเขานะคะวันนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวดัมนะคะดัมนี่เราจะใช้เป็นดัมชุดกระบอกดัมยก6ตันนะคะตัวนี้ ให้ชมนะคะ ยกได้สูงนะคะก็บรรทุกได้อยู่ที่ประมาณ12 ตันนะคะ อันนี้เราก็ได้มาถ่ายทำแล้วก็เก็บภาพก่อนนะคะก็เหลือเก็บรายละเอียดอีกไม่มากนะคะเพราะว่า เราก็ต้องขออนุญาตลูกค้านะคะนี่ อันนี้น้องบิวบิวนะคะแล้วก็ในส่วนของคันนี้เหมือนกันค่ะเป็นรถรุ่นจัมโบ้แลมโบ้เหมือนกันนะคะตัวนี้เพียงแต่ว่าลูกค้าสั่งเป็นกระบะไม้นะคะ สวยทนแข็งแกร่งนะคะ ต้องรถอีแตนของอู่อนันต์การช่างนะคะวันนี้ภูมิใจเสนอ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบรุ่นท็อปเลยนะคะก็คือเป็น เบรกลมนะคะแต่ลมพวงมาลัย power เหล็กราง6นิ้วเครื่อง14แรงนะคะ14แรงระบบไดสตาร์ทในตัวนะคะ ทะเบียนพร้อมนะคะแล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอก ยังไงก็ต้องฝากติดตามไว้ด้วยนะคะอีกหนึ่งผลงานวันนี้นะคะวันนี้ เรามีรถจอด แล้วก็มาถ่ายทำเก็บภาพนะคะทั้งสองคันเลยนะคะแล้วก็คันนี้นะคะจะไปประจำการอยู่ที่อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะคะ คันนี้ได้ ไปที่บ้านของเล็กเองนะคะก็ สระแก้วนะคะแต่ว่าเราเป็นคนอารันก็ ยินดีค่ะแล้วก็ภูมิใจนะคะที่ว่าได้ รับใช้ พ่อแม่พี่น้องนะคะทั่ว ทุกภาคนะคะเรายินดีนะคะ ยินดีรับใช้ท่านค่ะแล้วก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านที่มอบความไว้วางใจให้ทีมงานอู่อนันต์การช่างได้รับใช้ท่านนะคะส่วนโลโก้คันนี้ค่ะลูกค้าขอมาก็คือ Love Thailand นะคะเป็นลายธงชาติไทย Love Thailand ฉันรักประเทศไทย นี่วันนี้ภูมิใจเสนออีก2คันเลยนะคะหนุ่มแลมโบ้ นะคะจัมโบ้แลมโบ้ หล่อพร้อมลุยนะคะ อากาศวันนี้ก็ เย็นๆนะคะ ฝาก ติดตามอีกหนึ่งผลงานนะคะวันนี้ ลูกค้าหรือเกษตรกรท่านใดสนใจนะคะรถอีแตนของอู่อนันต์การช่างนะคะติดตามผลงานของเราได้ที่ทาง Facebook อีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ เราจะมีการอัปเดตข้อมูลนะคะทุกวันนะคะ สนใจรุ่นไหนแบบไหนยังไงสั่งเข้ามาได้เลยค่ะ ทีมงานจัดให้ได้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งผลงานนะคะที่ทางเพจนะคะ แฟนเพจนะคะอู่อนันต์การช่างค่ะ หรือติดต่อได้นะคะที่เบอร์ 0892411962 ทีมงานอู่อนันต์การช่างยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านด้วยความยินดียิ่งเลยค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะลูกค้าที่มอบความไว้วางใจให้เราได้ รับใช้ท่านนะคะวันนี้ยังไงฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ